Remember the way we stayed so close till the end. We remember it was me and you, 'cause we are gonna
ดีค่ะ รัตติยา ตั้งเฮงอนันต์ค่ะ เป็นนักศึกษาแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์ชั้นปีที่สามค่ะ ก็จะพูดถึงแพทยธรรมใช่ไหมคะ ก็ในความคิดก็คือ อืม เกี่ยวกับว่าแพทย์ที่ยึดถือคุณธรรมศีลธรรม หรือว่ายึดตามหลักพระพุทธศาสนาหรือเปล่าอะคะ ก็เหมือนกับว่า เอ่อ ทำอาชีพแพทย์ เอ่อ โดยที่ยึดถือตามหลักพระพุทธศาสนา ยึด ยึดถือตามความดีด้วยอะค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเป็นแพทย์ที่ว่ารักษาคน มองคนให้เหมือนกับว่าคนเป็นคนจริงๆค่ะ ไม่ใช่ว่ารักษาเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นแค่สิ่งของหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าอาจจะเป็นแนวๆแบบว่าแพทย์รักษาคนได้แบบว่า เอ่อ เข้าใจเขา เห็นเขาว่าเขาเป็นมนุษย์เหมือนกับเรา รู้ว่าเขามีจิตใจเหมือนกับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรักษาทั้งกายแล้วก็ใจของเขาด้วยอะค่ะ ค่ะ ก็เหมือนกับที่พระบิดาพูดอะค่ะ แบบว่าขอให้ท่านถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้